สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับอามิน อาเลิฟ ตัวละครสำคัญจาก anime ผ่าพิภพไททัน ข้อแรก อามินเป็นนักวางแผนที่ฉลาดและรอบคอบมาก เขามักจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการวางแผน เช่น ในเมืองทอส เขาเสนอแผนเผาไททันเพื่อช่วยฝ่ายมนุษย์เอาชนะในสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวัง ข้อ 2 อามินมีความฝันที่จะได้เห็นโลกภายนอกกำแพงตั้งแต่วัยเด็ก หนังสือเกี่ยวกับทะเล ภูเขาไฟ และธรรมชาติที่เขาเคยอ่านทำให้เขาหลงใหล และมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ข้อ 3 ในช่วงแรก อามินเคยมีปมด้อยเกี่ยวกับตัวเอง เขาคิดว่าตนไม่มีค่าเพราะไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ แต่ด้วยกำลังใจจากเอเรนและมิคาสะ เขาสามารถพัฒนาตัวเองและแสดงความสามารถออกมาได้ ข้อ 4 การกลายเป็นไททัน 60 เมตร ส่งผลกระทบต่ออามินทั้งทางจิตใจและอารมณ์ เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันในการตัดสินใจและความรู้สึกผิดจากการใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ของไททัน 60 เมตร ข้อสุดท้าย อามินเป็นตัวละครที่ยึดมั่นในความเป็นมนุษย์ แม้ในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด เขาก็ยังคงมองหาทางออกที่สงบสุขและไม่ใช้ความรุนแรง